สวัสดีครับนักเรียนและคุณครูทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับครูวุฒินะครับอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มที่ 6 นะครับ หน้าที่ 5 นะครับผมวันนี้ คุณครูจะมาสาธิตวิธีการทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะครับผมหน้าแบบฝึกหัดหน้านี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 คือ ตัวโจทย์บวกลบในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมเป็นการให้น้องๆฝึกบวกลบปกติครับผมอันนี้ ทำได้ข้อละ 5 ครั้ง 10 ครั้งทำได้เลยนะครับ เพื่อความคล่องในการปัดลูกคิดของเรานะครับผม อันนี้สามารถทำได้นะครับ ฝึกเองที่บ้านได้นะครับผมต่อไปตอนที่ 2 นะครับ เป็นการบวกลบครับโจทย์เลข 2 หลักนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็มีคำตอบอยู่ 3 ช่องนะครับ แสดงว่าให้น้องๆทำ ข้อละ 3 ครั้งนะครับผมข้อละ 3 ครั้งนะครับ และเอาคำตอบมาใส่แต่ละช่องนะครับผม ทำให้ครบทุกช่องนะครับผมต่อไป ตอนนี้เป็นคุณครูบอกโจทย์นะครับ วงเล็บโดยการใช้ลูกคิด อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำกับคุณครูได้ที่โรงเรียนนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงตอนสุดท้ายเป็นคุณครูผู้สอนบอกโจทย์โดยการใช้จินตนาการนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องทำแค่ตอนนี้กับตอนนี้แค่นั้นนะครับผมสองตอนนี้ก็เก็บไว้ทำที่โรงเรียนได้นะครับ เท่ากับว่า2ตอนนี้ให้เวลาหน้าละ 1 วันนะครับผม มันจะมีเนื้อหาแบบนี้ซ้ำกันอยู่ 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้าแล้วก็ 5 หน้า ยันหน้าที่ 9 เลยนะครับ แสดงว่า หน้าที่ 5 ถึงหน้าที่ 9เนี่ยใช้เวลา 1 สัปดาห์นะครับผมมาลองดูวิธีการทำกันนะครับ จับดินสอจับคิดให้ถูกต้องนะครับ625 ลบ 62 นะครับ ก็ลบ1บวก5ลบ1นะครับผม ลบ บวก3ลบ5นะครับเซต625นะครับผม อ๋อโจทย์บอกว่าบวกนะครับขอโทษทีนะครับนักเรียน625บวก62นะครับแล้วก็บวก62เซตนะครับ625บวก62ก็บวกไปเลยครับผม ต่อไป325บวก73เซต325บวก73เซต325บวก73เซต ต่อไป45บวก52เซต45บวก52เซตนักเรียนพยายามอ่านโจทย์ให้ทีเดียวเลยนะครับเราจะได้ทำข้อสอบได้ไวขึ้นนะครับผม ต่อไป661บวก13เซต661บวก13เซต661บวก13เซตนะครับผม ต่อไป821บวก68เซต821บวก68เซต821บวก68เซตนะครับผมต่อไป 6 1 2บวก1 6เซต6 1 2บวก1 6เซต ต่อไปนะครับ7 2 3บวก5 1เซต7 2 3บวก5 1เซตนะครับผม ต่อไปเรามาดูกันในตอนที่2บ้างนะครับผมตอนที่2มีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด4ตัวนักเรียนก็พยายามอ่านโจทย์ให้ได้มากกว่า1ตัวนะครับเช่น45บวก52ลบ86บวก23แล้วก็ปัดเลย45บวก52ลบ86บวก23อย่างเงี้ยครับผมเราจะได้ทำข้อสอบได้ไวขึ้นนะครับ45บวก52ลบ86บวก23เซต แล้วก็เอาคำตอบมาใส่ในช่องนี้นะครับผมต่อไป21บวก13บวก55ลบ26เซต21บวก13บวก55ลบ26เซต45ลบ35บวก86ลบ35เซต45ลบ35บวก86ลบ35เซตนะครับผมต่อไป78ลบ27บวก22ลบ62เซต78บวก2ลบนะครับลบ27บวก22ลบ62เซต52บวก35ลบ76บวก56เซต86ลบ25บวก32ลบ62เซต86ลบ25บวก32ลบ62เซต51บวก13ลบ12บวก25เซต51บวก13ลบ12บวก35เซต86ลบ25บวก23ลบ72เซต นะครับผม98ลบ13ลบ25บวก18เซต98ลบ13ลบ25บวก23เซต ต่อไปนะครับ เอาใหม่บวก98ลบ13ลบ15บวก18เซต52บวก16ลบ53บวก23เซต 12บวก21บวก51ลบ23เซต12บวก21ลบบวก51แล้วก็ลบ23เซตนะครับผม23บวก15 23บวก15นะครับผม แล้วก็ ลบ16บวกอีก52นะครับเซต อีกครั้งนะครับผม23บวก15 15ลบ16บวก52เซต86ลบ25บวก23ลบ63เซต86ลบ25บวก23ลบ63เซต98ลบ13ลบ25บวก16เซต98ลบ13ลบ25บวก16เซตนะครับผมต่อไป52บวก16บวกลบ53แล้วก็บวกอีก24เซตนะครับผม52บวก16ลบ53บวก24เซตนะครับผม ฝึกหัดหน้านี้ก็ใช้เวลาฝึกหน้าละ1วันนะครับผมหน้านี้เป็นเลขโดยตรงนะครับตอนส่วนหน้าต่อไปเนี่ย สังเกตเห็นนะครับว่าจะมี เลขฐาน10เข้ามานะครับแล้วก็จะมีวิธีการบอกในช่องนะครับให้น้องๆลองฝึกทำกันดูนะครับผม เราเรียนเล่ม6แล้วเรื่องสูตรเราก็ต้องแม่นแล้วนะครับผมหลังจากจบ เรื่องนี้นะครับก็จะมีฐาน10ฐาน5หมดเลยครับหลังจากจบหน้าที่9แล้วเดี๋ยว ต่อไปหน้าที่10ในตอนต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องทำการคูณนะครับบอกไว้เลยว่าง่ายมากๆเลยนะครับผมฝากนักเรียนท่องสูตรคูณไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะมาทำการคูณให้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้พบกันในตอนต่อไป EP หน้าครับผมสวัสดีครับ